ครับสวัสดีครับผมเดชาไกรศาสตร์นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นโค้ชให้กับทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับก็คอย ดูแลนักแข่งในทีม Yamaha ทุกๆคนนะครับที่แข่งทั้งรายการเอเชียด้วยแล้วก็ ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยครับผมก็สำหรับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็จริงๆเป็นแชมป์เอเชีย Road Racing นะครับแชมเปี้ยนชิพในรุ่น Super Sport 600เนี่ย2สมัยแล้วก็แชมป์ All Japan Road Racing อีก1สมัยครับจริงๆก็เมื่อสักปีที่แล้วนะครับปี 2019 เนี่ยผมได้ก้าวเข้ามาเป็นโค้ชเต็มตัวนะครับแล้วก็พาน้องๆ แข่งในรายการเอเชีย Road Racing นะครับอย่าง เจ้าตงธีรพงษ์บุญเลิศก็สามารถคว้าแชมป์ Super Sport 600มาได้มาครองได้นะครับแล้วก็รวมถึงสแตมอภิวัตรแล้วก็น้องโฟร์รัฐพงศ์วิไลโรจน์นะครับที่แข่งในรุ่น 1,000 ซีซีครับก็จะมี3คนนี้นะครับที่ผมดูแลอยู่ในการแข่งขันของปีที่แล้วครับผมก็ความรู้สึกใน รายการ OR BRIC Superbike นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นก้าวที่สำคัญของนักแข่งไทยเลยเพราะว่าได้มีโอกาสที่ขับขี่ในสนามระดับโลกนะครับทั้งปีนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเด็กที่จะก้าวไปสู่เอเชีย Road Racing CV หรือ World Championship พวกเนี้ยต้องผ่านสนามระดับโลกให้ได้ก่อนนะครับเขาก็เป็นเหมือนเป็นมีเวทีทดสอบพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับที่จะก้าวเข้าไปเป็นนักแข่งมืออาชีพในอนาคตก็ถือว่าเป็นรายการที่มอบโอกาสให้กับเด็กไทยที่ได้ก้าวเข้าไปสู่ระดับโลกครับผมสำหรับน้องสองคนที่เราเลือกมานะครับจริงๆมีพัฒนาการมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ หนึ่งคนเนี่ยเป็นแชมป์ของในรุ่น R3 Thailand Challenge ของ Yamaha นะครับอีกคนนึงเนี่ยร่วมการแข่งขันในรุ่นของ R15 Thailand Challenge นะครับซึ่งอยู่ในหัวแถวตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็กับทีมงานนะครับ Yamaha ทุกคนก็ได้คัดเลือกน้องสองคนนี้มามอบโอกาสนี้ให้นะครับแล้วก็อยากให้เขาพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับเพื่อที่จะก้าวไปเป็นนักแข่งอาชีพในอนาคตครับผม
สวัสดีครับ ผมไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำครับ ปีนี้ลงแข่งในรุ่น Super Sport 600 cc Junior ครับ อยู่สังกัดทีม Yamaha TS Racing Team ครับ ส่วนตัวผมนะครับ รุ่น Super Sport 600 Junior นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ได้เข้ามาแข่งขันครับ ส่วนปีที่แล้วได้แข่งขันรุ่น R15 Thailand Challenge ครับ แล้วก็รุ่น Yamaha R3 ครับ ตื่นเต้นครับ รู้สึกว่า สนุกดีครับ ORBRIC ครับเป็นเวทีแรกครับที่ผมได้มาเข้าร่วมการแข่งขันรุ่น 600 Junior ครับเป็นการพิสูจน์ในตัวผมด้วยครับที่จะได้ไปเป็นนักแข่งอาชีพครับโค้ชได้สอนเรื่องการเข้าโค้งครับเรื่องการใช้เบรกครับเรื่องลายสนามครับแล้วก็เรื่องของการปรับสภาพรถครับส่วนตัวผมรู้สึกดีใจครับเพราะในชีวิตก็อยากเป็นนักแข่งร่วมกับทีมโรงงานครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิติพงษ์แสงสว่างครับ อายุ 18 ปีครับ สังกัดทีม Yamaha TS Racing ครับ ปีนี้ก็ขี่ในรุ่น 600 Junior ครับ ผมมาที่ผ่านมาปีที่แล้วได้แชมป์ R3 ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาขี่ในรุ่นนี้ครับ ก็ได้มีพี่ๆสอนครับ ได้เรียนรู้จากโค้ชก็คือการขี่ ลาย หรือว่าจุดเร่ง การเบรกก็ดีขึ้นครับ ก็ขี่เร็วขึ้นครับ รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองครับ แล้วก็ทำให้ดีครับ ให้โอกาสได้เราพิสูจน์ตัวเองครับ เป็นบันไดก้าวแรกที่จะขึ้นไปสู่ ทีมโรงงานครับ สนามนี้มาชมในสนามไม่ได้นะครับ ก็ติดตามในเพจ BRIC Superbike และถ่ายทอดสดทาง True4U ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วเป็น PTT นะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้เป็นOR ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีผู้จัดเหล่านี้นะครับเราเองเนี่ยก็ไม่มีเวทีนะครับที่จะพิสูจน์ฝีมือตัวเองก็น้องๆเองก็ต้องการเวทีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนให้กับการแข่งขันรถจักรยานยนต์มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รวมถึง MotoGP ด้วยก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้คนไทยมีโอกาสได้ดู MotoGP ในเมืองไทยด้วยครับ